โปรแกรม smartbiz payroll นะคะ บริษัทดีและเก่งจำกัด ข้อ สี่จุดสี่ พิมพ์รายงานต่างๆ ข้อที่ สี่ รายงานเงินเดือน เงินเพิ่ม เงินหัก ของพนักงานรายเดือน POINCDE สอง นะคะ ค่ะ เราก็จะมาที่หน้าเมนูหลักของโปรแกรม smartbiz payroll นะคะ เพื่อทำการพิมพ์รายงานค่ะ เราก็มาตรงที่ Search Menu พิมพ์ว่า P O I N C D E สอง Enter ก็จะขึ้นหน้าต่างรายงานประวัติเงินเดือน เงินได้ และเงินหักของพนักงานรายเดือนนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนตรงตั้งแต่เดือนเป็น ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า แปด ถึง ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า แปด ค่ะ จากนั้นเราก็กดโอเค เราจะเลือกออกเป็นไฟล์นะคะ เป็นไฟล์ชนิด อาร์ อี พี ค่ะ กด Print ค่ะ เราก็จะได้เป็นบริษัทดีและเก่งจำกัด สาขาตั้งแต่ ศูนย์ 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 ถึง ศูนย์ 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 รายงานประวัติเงินเดือน เงินได้ และเงินหักของพนักงานรายเดือน ตั้งแต่งวดที่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ถึง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะคะ ก็จะขึ้นรายละเอียดของพนักงานทั้งสามคนนะคะ นางสาวสุขใจเก่งมาก นายดีจริงแน่นอน นายงามจริงดีพร้อม รายละเอียดก็มีเท่านี้นะคะ จากนั้นเราก็กด เอฟ สิบ ออกค่ะ Cancel